Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พังออมสินนะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับผม
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเค้กวันเกิดนะคะ ให้น้องออมสินนะคะ วันนี้เราจะทำเค้กผลไม้นะคะ ให้น้องออมสิน
ว้าว
อันนี้นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับควาญเนตรนะคะ
ขวัญเนียนครับคนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้กับบรรยากาศ ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับผมวันนี้ฝนตก รินๆนะครับ หลังจากที่ตกแรง เมื่อ30 นาทีที่แล้วตกแรงมากนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ก็ปล่อยๆครับรินๆนะครับ วันนี้ถือว่าบรรยากาศ
อากาศดีนะคะวันนี้
ดีมากเลยนะครับผม
น้องช้างเล่นโคลนเต็มที่เลยค่ะวันนี้
<laughs> ที่โรงช้างนี่เละตุ้มเป๊ะหมดนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฝนสาดนะครับ ซึ่งโรงช้างเราเป็นโรงช้างขนาดเล็กนะครับ ก็แต่ว่าฝนตกแรงๆนี่จะสาดเข้านะครับ
เสามันจะสูงค่ะ เสาสูงแล้วก็ เวลา ฝนตกมันก็จะสาดเข้ามา
เวลาสาดมา
นะคะทำให้พื้นมันแฉะ
พื้น แฉะหมดน้องช้างชอบเล่นโอ้โหกิ้งกันอยู่นั่นแหละครับผม
ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้เรามาเริ่มกับทำกันเลยนะครับ
เดี๋ยว
กับเค้กผลไม้นะครับ เราจะไปให้น้องออมสินเป่ากันนะครับผมนะครับ
เรามาดูนะคะว่าจะทำเป็นรูปร่างยังไงนะคะ
จะออกมาเป็นรูปทรงไหมครับโอ้เดี๋ยวติดตามกันนะครับผม
เพ ราะควานทั้งสองก็ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ควานจะได้ทำเค้กผลไม้ให้น้องออมสิน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ออมสินจะได้กินฝีมือเราสองคน <laughs> ค่ะมาดูกันพี่ควาน
เนี่ย
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยเอาขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวนะคะแล้วก็จะผ่าอย่างนี้ให้เป็นชั้นก่อนใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ เอาเลย
โอ้ย ไม่ตรง เห็นไหมคะนี่เราจะได้แบบนี้มาแล้วใช่ไหมคะนี่เราจะได้แบบนี้นะคะ
ครับผม
นะคะเราก็จะทำให้เป็นวงกลม เดี๋ยวเราเอาถ้วย นะคะโอ้ถ้วยก็ยังใหญ่กว่าเลยนี่
ไม่ต้องไปตัดเอาเลย ตัดเอาเลย
เอาเลย เอาเปลือกออกเนาะพอ เปลือกออกก่อน มันจะเป็นวงกลมไหมล่ะพ่อ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ประมาณนี้แหละ
ได้อยู่ ได้ค่ะ สีสันอาจจะไม่ค่อยสวย <laughs> ได้แล้วนะคะหนึ่งชั้น
หวังว่าออมสินคงชอบนะครับเพราะว่า
อันนี้ชั้นที่สอง ชั้นที่สองมันต้องเล็กลงใช่ไหมพ่อ จึ๊บ
นี่น่าจะทำเสร็จแหละ
ไม่ได้ทำสี่เหลี่ยมเขาทำเป็นวงกลม
นะครับวงกลม
เค้กมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ นี่ ส่วนมากเขาเค้กก็เป็นวงกลมนะพ่อ นี่ค่ะ
อันนี้พวกเราก็ลองทำดูนะครับ ได้ไปศึกษามาจาก YouTube เหมือนกันนะครับ
นี่ค่ะอันที่สอง
ลองทำให้น้องออมสินชิมดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
นี่ อันที่สองเฮ้ยตรงไหมเนี่ย
วันนี้พ่อควานก็ไปได้ พ่อควานได้ทรงผมมาใหม่นะครับ รอไหมครับผม มาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ
ออกไปนะคะ
ว้าวได้2ชั้นแล้วครับได้2ชั้นแล้ว
ต่อไปเราจะมาดูชั้นที่สาม นี่ใส่เล็กเลย พ่อกี่ชั้น
นี่ตรงนี้ก็ได้นะ
ง่าย ชั้นที่สามสุกไหมเนี่ย
ว้าวแดงยายต้อย แดงยายต้อยแดงสวยจังเลย
แดงนี้เราซื้อมาจากบ้านละหารนะคะใครสนใจก็
บ้านละหารนะครับ
ติดต่อได้นะคะ ติดต่อมาทาง
ช่องพังออมสินก็ได้นะครับ
ช่องพังออมสินก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ ให้เบอร์โทรติดต่อไปนะคะ
ไปติด เล็กกว่านั้น
เล็กกว่าเล็กอยู่นะ
ต้องตัดให้เล็กกว่านั้นอีก
เล็กอยู่นะ
ปาดออกเลยอย่าให้มันเห็นสีขาวน่ะ
เดี๋ยว อายุใจเย็นๆ นี่ เชฟ นอกจากจะเป็นควานแล้วเป็นเชฟได้นะ
ปาดนี้อีกหนา
มันหนาว ขนาดนี้นะ จึ๊บ นี่ ตรงไหม โอ้ มันต้องเล็กกว่านั้นไหม เล็กกว่านั้น เดี๋ยวเก็บก่อน เปลือกนะคะเนี่ยสามารถเอาไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะ เดี๋ยว ส่วนเปลือกส่วนอะไรนะคะเราจะให้แม่เอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะเราจะเห็นทั้งปุ๋ยหมักนะคะ
ทำปุ๋ยหมักไว้
เนี่ย
ลดข้าวลดหญ้านะครับ
ได้หมดเลย นี่อุ้ยสวยพ่อยกให้ FC ดูเลย
ว้าว
นะคะไม่เหมือนใครเค้กเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
<laughs> ไม่มีใครเหมือนลืมใครไม่อยากเหมือน
ตัวไหนอยู่นี่
อันนี้พอแล้ว 3 ชั้นก็พอแล้ว
ชั้นบนอ่ะชั้นบน
ชั้นบนเราอยากได้อันนี้มาใส่ก็นี่เรามาใส่ตรงนี้ ข้างบนมันจะหลุดไหมเนี่ยนี่เอาตรงนี้ มันจะอยู่ไหมไม่ต้องตัดไม่ต้องให้มันขึ้นมาอย่างนี้ไง
ไม่อยู่แล้วถ้าเราไม่
นี่มันก็อยู่นั่นนี่พ่อ
มันจะใส่เทียนยังไง
ก็ใส่เทียนตรงนี้ไงข้างๆนี่ไง ก็ใส่เทียนตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ยัง
ไม่เอาอ่ะ ใส่ต่อไปแล้วนะเราจะตกแต่งแล้ว
บาดมันใช้บนหัว
ปาเลย ปาเลยปาเลย
โคตรเข้า
เดี๋ยวต้องปอกเปลือกก่อนนะปอกเปลือก นี่เราจะเอา อะไรเขาเรียกอะไรมันแก้วแล้วพ่อ
มันแก่ตะเภา
มันแก้วตะเภา พ่อนี่ มันแก้วนะคะมาช่วยในการตกแต่ง บอกยาก พ่อต้องเอาอันนั้นปาดเลยกึ่งกลางเลยพ่อ
ไม่
มันไม่สวย
อะไรไม่สวยเลย
มันไม่สวยพ่อมันไม่สวย
นี่
ไม่ใช่ถือไปจะถึง น้องออมสินแล้วไม่ใช่จะตกหรอพ่อ
โอ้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 
ตกหรือเปล่า
ไม่ตกครับไม่ตก
หรือเปล่านะ
ตอนนี้ทำยังไง
อันนี้ก็ตกแต่งไง สีสันเนี่ยพ่อ สีสันมันก็ อันนี้หนูก็จะใส่ ก็ใส่เป็นแบบนี้นะ <laughs> เป็นรูปหัวใจอย่างนี้ได้ไหมพ่อนี่
เออ โอเค
รูปหัวใจรูปหัวใจ
แต่ไม่อยู่แล้ว
มันจะติดได้ไหม
ไม่มามันไม่ค่อยติด
มันก็ติดอยู่นะพ่อ
เงินแล้ว
เอาเร็ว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 
พ่อติดเองผมด้วย
จะให้ออมสินเป่าเลย
ให้แหลมๆไงให้ตัวนี้แหลมๆไงมันจะกินลงตรงนี้ไง
เดี๋ยว ทำรูปหัวใจไม่เป็น นี่ ได้ไหม มันหนาเกินไปไหม เดี๋ยวเราจะทำรูปหัวใจนะคะ พ่อทำให้ออมสินด้วยดิ พ่อไม่ยอมทำให้ออมสินเลย
ทำอะไร
ทำรูปหัวใจให้ออมสินไง
แล้วพ่อทำอยู่นี่
โอ้ย
โอ้ย
ใจเบี้ยวค่ะ นี่นะคะได้แล้ว
นี่มันจ้า
นี่ใครสวยกว่ากัน
พ่ออย่าเลี้ยงไง ไม่มีดเลยเห็นไหม
วาย พ่อนี่ทำอันนี้มันหล่นแล้ว ได้ยังครบยัง
พอแล้วครบแล้วสีด้านแล้ว
สีได้แล้วใช่ไหม ได้ยัง มันต้องชิดๆกันไหมเดี๋ยวเราเอาอันนี้ด้วยไหม
รถไป
เอารถมา
ถึงมันอาจจะไม่ค่อยสวยแต่เราก็ตั้งใจทำให้น้องออมสินแล้วก็ น้องทุ่งกุลาน้องอันนี้ได้กินด้วยกันนะครับผมแบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
อันไหนอะ น้องโตโต้
น้องโตโต้กับน้องทุ่งกุลาแล้วก็พังออมสินนะครับพี่น้องเราพี่น้อง
สามพี่น้อง
สามพี่น้องของเรานะครับได้กินด้วยกันนะครับแต่ว่า เจ้าของงานก็คือน้องออมสิน
เจ้าของเกิดคนสวย
นะครับ ออมสินคนสวย
นี่ไง ปึ๊บนี่อะไรอย่างเงี้ย มันจะหล่นไหมเนี่ยโอ้ยหล่น
จะดันลงทำไมก็วางไว้เฉย ดูเดี๋ยวจะถ่ายเห็นไหม
เห็นไหม
ไม่เวลาไปให้ออมสินเป่า
เป็นไร
เร็วๆแม่ก็เร็วๆดิ
เอาใส่เทียนเลย ร่วงอีกแล้ว เสร็จหรือยัง
ไป
ใส่เทียนแปดอันใส่ไม่ถึงใส่สี่ก็ได้ ใส่แบบนี้
ไม่เพราะว่าแสนเดียวก็พอแล้ว
อันเดียวก็ได้ไป
เวลานั้นเวลาน้องออมสินกินมัน ต้องเอาออกยาก ปาดมาเร็วๆจะใส่เอง
เสร็จแล้ว ต้องใส่เยอะหรอ ไม่ค่อยสวยหรอ
ที่เหลือแม่ก็ใส่นี้เลยไปให้น้องกินเหมือนเดิม
เดี๋ยวแม่เอาใส่ให้
พอแล้วแค่นี้แหละ
ไอ้ตกแต่งไง
แต่งแค่นี้แหละที่เหลือก็ปาดใส่ตรงนี้ ก็ให้น้องออมสินกินไง
แล้วก็ใส่แบบนี้อ่ะ อย่างนี้ดีกว่านะป้าเนาะ นี่ไง
แม่ควานตั้งใจมากนะครับแม่ควานตั้งใจมาก ตอนแรกว่าจะไปซื้อเค้กนะครับกลัว ซื้อมาแล้วกลัวน้องกินไม่เป็นกินไม่ได้นะครับ
กินไม่ได้
เพราะว่าน้องไม่เคยกินขนมปังนะครับผม ก็เลยคิดกับแม่ว่า ทำ เค้กผลไม้ดีกว่า <laughs> เพื่อน้องจะได้กินได้นะครับแล้วก็ไม่สูญเสียเงินเปล่าประโยชน์นะครับ
เสร็จแล้วอยาก นี่ไม่ค่อยเข้า
เป็นชิ้นเป็นเตียง
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง นี่ไง
เสร็จแล้วนะครับ
นี่ไง ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยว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  จึ๊บจึ๊บ
ค่อยตัดเอาก็ได้ ว้าว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเค้กวันเกิดน้องออมสินนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องออมสินเป่านะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องออมสินเป่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงน้องออมสินแล้วครับเรามาถึงเจ้าของ วันเกิดแล้วนะครับผม เดี๋ยว โอ้ยดับแล้วแม่ดับแล้ว
เดี๋ยวนะคะจุดเทียนก่อน
เอาเราแม่ร้องเพลงช่วยด้วย
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday to you
you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to you
you เป่าลูกเป่าเป่าเป่า
ให้ออมสินเป่าออมสินเป่าลูกว้าย
ว้าวเรียบร้อ
เรียบร้อย
ย
เรียบร้อย
แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆนะลูกนะมีลูกมีเต้าให้พ่อนะ
กิน
วันนี้ข้าก่อนสวยๆก่อนลูกออมสินเสียงหวานๆก่อน
เดี๋ยวหวานกันลูก
เสียงหวานๆให้ FC ฟังหน่อยเร็ว
เก่งมาก
หวานๆเสียง โอ้ยน่ารักน่ารัก แบ่งให้น้องกินด้วยนะ ทงเอ้ยทงมามามา
ออมสินคะ
เอาเสียงหวานๆก่อน เสียง สวย เสียงหวานๆก่อนลูก เสียง โอเค ให้น้องด้วยให้น้องด้วย
น้องโตโต้ด้วยแบ่งกันกินเค้กวันเกิดนะคะวันนี้
เสียงก่อนจ้า จ้าทักทาย FC ก่อน ดูแน่นอน ให้โตโต้กินบ้างลูกให้น้องโตโต้ครับก่อนแล้วครับ ครับครับสวย เสียงหวานๆก่อน ครับ ออมสินจ้าก่อนลูกจ้า สวยเสียงแล้ว
ออมสินจ้ากันลูก
โอเค เฮ้ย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 แย่งแล้วครับแย่งแล้วครับไม่ทันใจครับผม
พี่โตโต้ก็
เนี่ย
<laughs> พ่อพี่โตโต้ก็อยากกิน ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราถ่ายช่วงค่ำๆนะคะ
ช่วงค่ำนะครับแสงไฟก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ให้ทุ่งกุลาบ้าง
แสงไม่มีแล้ว เพราะเราอยากให้น้องออมสินนะคะเป่าเค้ก
มาลงมา
ช่วงเย็นๆนะคะ เหมือนกับเวลา ที่แบบ
มาลงมาครับก่อนครับเสียงก่อน
วันเกิดของเราอย่างเงี้ยเราก็จัดช่วงค่ำๆตอนเย็นๆ
ครับสวย เสียง
เรารักไอ้ช้างของเรานะคะเหมือนครอบครัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องออมสินโตโต้ทุ่งกุลานะคะแล้วก็รัก เท่าๆกันนะคะ เวลากินอะไรก็เราก็ให้กินด้วยกัน พี่ทุ่งกุลาค่ะ
ลุงกุลาครับก่อนลูกครับ
ทับก่อนลูก
ครับสวยๆก่อนเสียง
จอมตะกะนะคะนี่ทุ่งกุลานี่
หวานก่อน
ออมสินคนสวย
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงทุ่งกุลานะครับว่าจะเสียงหวานไหมเสียงครับก่อนลูกครับสวย ครับสวยก่อนเสียง
พี่ออมสินร้อง
หวานหวานเสียง
บอกให้ทุ่งกุลาร้อง <laughs> ส่งเสียงแต่พี่ออมสินส่งเสียงแทน รักน้องจริง
ครับก่อนลูกครับ ครับ
นี่นะคะเสียงพี่โตโต้จะเป็นเอกลักษณ์เลย ออมสินอร่อยไหมคะ
หมดแล้วลูก
ออมสินอร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อยไหมคะอร่อยไหมเสียงหวานก่อน
อร่อยไหมลูก เสียงหวานแบบนี้ต้องอร่อยแน่นอน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังออมสินนะครับผม ฝากช่องพังออมสินไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ